แบงค์อย่าไปไกล ก็บอกเลยอย่าไปไกลอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเอา อยู่ตรงไหนของบ้านน่ะ
ไหนกระสุนเขียว
นี่ นี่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 
ไป
พี่ไม่เห็นน่ะตรงไหนของ ถนนวะ
go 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 go
ไอ้ที่รถน่ะเหรอ
มา มาสิ อ๋อขับรถมา
มันคนละตี้เปล่า
นู่นนู่นเต็มเลย
ไหนวะเต็มตรงไหนเนี่ยส้วม
ส้วมส้วม มักมักแดงมักส้ม
ส้วมที่อยู่ตรงข้ามถนนน่ะเหรอ
โอ้ยฝั่งนู้นก็มี
มักเขียวมักเขียว มักเขียว
ดูเดือด มันคือมาร์กรอบตัว
เห็นมักเขียวไหม
ต้องฝั่งพี่ตู่น็อกยัง
ยัง ยิงไม่โดนมีคูณสามไง
คุณมีคุณสามเหมือนกัน
เอามานี่จะได้ไปคูณหก
แบงค์มีสี่
<laughs> โอ้ยฟาร์มอีกแล้วไอ้พวก farmer
มักเขียวมีรถสอง
ยังอยู่เลย มันขับรถไปแล้ว อ๋อกระสุนจะหมดแล้ว
ขับรถมาแล้วเหรอ
มาช่วยเพื่อน เฮ้ย
อ้าว
ออโต้เกือบไปแล้ว บอกแล้วใช่ไหมอย่าเปรี้ยว
โดนหลอยอ่ะโดนหลอยยิง
มัวแต่ฟาร์ม
ฟาร์มที่ไหนกำลังจะยิงมันเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้พวกข้างในอะ ดิกไรเดอร์มันวิ่งเข้าไปแล้วนะแต่ทำไมไม่โดนยิง
รถ
อ๋อ
อื้อหือ
อื้อหือโหดเหลือเกิน
รถระเบิดแต่มันไม่ตาย
เพราะว่าไม่ได้ยิงคน อยู่ตรงไหนที่
อยู่ตรง ข้างรถอะ ตายไหมไม่ตาย รถระเบิดสองคันแล้ว
โหดเหลือเกินดิกไรเดอร์
หลังหิน กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
ใช่
มีรถจริงไหมเนี่ย
แต่ มันต้องมีกระสุนแน่ๆเลย
มันปาควันแล้ว มันจะวิ่งไปขึ้นรถ
ตัวที่ไหน
โอ้ยแหลก ตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วออกซ้ายไปแล้ว โอ้ รอดนะรอดเฉย
ลงแล้วมันลงแล้ว มันแวะมันแวะ แล้วใครปาควันอีกอะ
ตายเลยแหละ จะวิ่งไปชาร์จไงแต่หันมาแล้วไม่มีใครไปชาร์จด้วยเลย
มันวิ่งไปแล้วตามไปอีกสองตัวเห็นนะ ต้องหินต้องหินเห็นปะ ตรงนี้ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่
ตรงหินมันล้มนะ
ใช่มันล้มตัวหนึ่งแล้วก็มันอยู่หลังหินตัวหนึ่งไง
เดี๋ยวมันต้องมาช่วยเพื่อนมัน
เปล่ามันมีสองตัวมันชุบกันอยู่มันชุบกัน
ตรงหินหน้าพี่ตูเหรอ ตรงหินหน้าพี่ตูนะ
ใช่ใช่ต้องหินต้อง mark อะ ที่ผม mark อะ
อ๋ออยู่บนเนินนู่นเหรอ มักเหลือง
มันชุบกันมันชุบกัน
มองไม่เห็น
โกดังน็อกโกดังน็อกโกดังน็อก
เอ้ยมันอยู่ที่หินแล้ว มันชุบแล้ว
น็อกสองน็อกสองเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยสุดยอดไปเลย
รถไม่มี
เอ้ยเหมือนมันยิงกันเองเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
สงสัยมันโดนบอทหลอยป่ะ
ตายตายตายหมด
สมแล้วที่มีคนสาป
อ๋อ วิ่งแล้ว ศพไหนโอ้ยของขอเพียบเลยทีม
อุตส่าห์ล้อมมา อ่ะ
มีรถไหม อยู่นี่สองศพอยู่นี่สองศพ
ไม่ใช่ศพนั้นศพนี้ ฝูงซอมบี้
หิวของ
เอาคูณสองไป
เอ้าแล้วที่โกดังล่ะ
ที่โกดังศพหนึ่ง
วิ่ง
เงียบไปเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่แน่เนี่ยเฮ้ยอย่า
อ๋อ <laughs>
ไปไหนไม่ได้ยิงไม่ได้
เฮ้ยเสียงใครเนี่ย
ตัวมีตัวตรงนั้นมีตัว
อ๋อเออทำไมได้ยินอ่ะ
เอาไหมตรงนี้มีตัวนะมีศพหนึ่ง
อ๋อ
แต่อยู่นอกวง
ไปเข้าใหม่เลยปะ พี่ตู่ได้ยินเสียงน้องที่โดนคิวเมื่อกี้ปะ
ไม่
อ้าวเหรอมันคุยกับผมอยู่
สีขาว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 
สีขาวคืออะไร
เอออะไรคือสีขาว
อะไรวะสีขาว
มาร์ค
มาร์คสีขาวมีด้วยเหรอ
มันวิ่งไปเอารถอ่ะ
เขาคนที่ตายคุยว่าอะไรอะ ฆ่าเขาทำไม
คุยบ อกพี่โหดมากเลย
พี่ไม่โหดหรอน้องธรรมดา
เฮ้ยข้างหลังแบงค์ หลังที่โบสถ์ หลังแบงค์ที่โบสถ์
หลังแบงค์ที่โบสถ์
โอ้ยนี่โดนล้อมอีกแล้วว่ะ
อุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยโดนล้อ
ตรงไหนพี่ตู่ เบอร์สามตรงไหน
บนถนนบนถนนไกล
กิมเคาะใส่ผม
ฝั่งด้านหลัง ด้านหลังดิกไรเดอร์ตัวหนึ่งนะ
โดนล้อมอ่ะ
รถก็ไม่มี กระสุนก็ไม่มี
กระสุนอะไรกระสุนอะไร
<laughs>
เจ็ด
กระสุน7มีให้
ใช่สิคนอื่นเขาต้องไม่มีเนี่ย